สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ท่านกำนันท่านนายกอบตนายกเทศมนตรีทุกท่านครับ วันนี้บริษัทภาคภูมิกรุ๊ปภาคภูมิการเกษตร ซึ่งเป็นโรงงานปุ๋ยขนาดใหญ่ระดับต้นๆของประเทศ ที่มีบริษัทในเครือถึง แปด บริษัท ขอเสนอโครงการดีๆ ในช่วงที่ปุ๋ยราคาแพงแบบนี้นะครับ เป็นโครงการเรียกว่าโครงการนาคราชคู่ซื้อง่ายจ่ายสบาย สินค้าถึงมือจ่ายครึ่งหนึ่ง ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่อยจ่าย อาจจะ สาม เดือน หก เดือน แปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะครับ ฉะนั้นถือว่านี่เป็นโครงการที่สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกร ที่ประสบปัญหาด้านการเงินด้านสินเชื่อ ติดแบ็คลิสต์ธนาคารไม่ปล่อย ร้านค้าไม่ให้ธกสไม่รับ เราไม่ปฏิเสธลูกค้าแม้แต่รายเดียว เพียงมีบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นครับ สามารถที่จะเอาสินค้าของเราได้ไม่จำกัด ไม่จำกัดวงเงินนะครับ และที่สำคัญก็คือไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ตรวจสอบด้านการเงิน และก็ที่สำคัญที่สุด ไม่มีดอกเบี้ย ผมถือว่าโครงการนี้สามารถจะช่วยพี่น้องเกษตรกรนะฮะได้ทั่วประเทศ แล้วก็ปุ๋ยเรื่องของสินค้าของบริษัท นอกจากโรงงานเราเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับกำลังการผลิตสูงสุดถึงวันละ สามพัน ตันต่อวัน ก็จะเอาปุ๋ยเหล่านี้ไปช่วยปรับปรุงพัฒนาดินที่เป็นกรดนะฮะช่วยในเรื่องของพืชที่มีปัญหาพืชที่ป่วย ฉะนั้นผมถือว่าเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานจากประสบการณ์การผลิตมา ยี่สิบสาม ปีเป็นเครื่องการันตี เราสร้างแบรนด์ สั่งผลิต ลูกค้ามาสั่งผลิตเป็นร้อยร้อยยี่ห้อ ด้วยประสบการณ์โดยตรงนะฮะหนึ่งมีโรงงานทำกระสอบเอง มีโรงงานปุ๋ยน้ำเอง โรงงานขวดและบรรจุภัณฑ์มีเอง ตลอดจนขนส่งนะฮะขนส่งก็มีเอง ฉะนั้นจึงสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ทั่วประเทศ เพียงสั่งสินค้าแค่ สาม ตันเท่านั้น หรือ หกสิบ กระสอบ เราสามารถที่ไปส่งให้ถึงที่โดยไม่ต้องเสียค่าขนส่ง ก็คงยกเว้นเฉพาะภาคใต้นิดนึง อาจจะต้องสั่งตั้งแต่ แปด ตันขึ้นไปนะครับ โครงการดีๆแบบนี้ ผมว่า ช่วยท่านผู้ใหญ่ ช่วยท่านกำนัน ช่วยท่านนายก ได้ทุกพื้นที่ ไม่ต้องทำโครงการมาเสนอโรงงานแต่ใดๆทั้งสิ้น นะครับ วันนี้เรามีงบให้ อาจจะเป็นหมู่บ้านละหนึ่งล้าน หมู่บ้านละสองล้านได้เลย เอาสินเชื่อไปนะฮะ เอาสินเชื่อไป แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่อยคืน หวังว่าโครงการดีๆแบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ